หลามไก่กินกันครับ วันนี้อ่ามีใครเคยกินหรือเปล่าหลามไก่ใส่กระบอกไม้ไผ่นะครับ เดี๋ยวจัดเตรียมเครื่องแกงก่อนนะครับ ว่าจะใส่อะไรบ้างนะครับ <laughs> ก็ต้องเตรียมเครื่องแกงแล้วก็ไก่ครับ ไก่ผมก็สับเรียบร้อยเต็มที่แล้วแหละอ่าเป็นไก่เนื้อนะครับ ซึ่งมันก็จะให้รสชาติเหนียวนุ่มมากอ่าทีนี้เรามาเตรียมเครื่องแกงกัน ใส่พริกเข้าไปก่อนอ่าแล้วก็ตำพริกไปก่อนเพราะว่ามันเป็นพริกแห้งครับ แล้วก็ตำตะไคร้ตำข่า แล้วผมก็มีมีไอ
เกลือ
เขาเรียกว่าดอกกะเพราครับอ่าใส่เข้าไปด้วยอ่ามันจะได้เติมกลิ่นหอม พอใส่เข้าไปเสร็จ แล้วก็ตำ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 เสร็จแล้วมาปรุงเครื่องครับอ่ามันต้องมีรสชาติเค็ม อันนี้ผงนัวครับอ่าแล้วก็ใส่ซอสปรุงรสไปตามนั้นแหละครับอ่าใส่น้ำมันหอยบ้าง ใส่เกลือบ้างอะไรพวกเนี้ยอ่าคนคนไปก่อนเพื่อให้มีรสชาติความเค็ม ความหอมอ่าเท่านี้แหละ แล้วทีนี้ก็ใส่เครื่องแกงเข้าไปอ่าเครื่องแกงที่เราตำไป โอ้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 อ่าในครกนี่แหละครับ ผมตำแล้วอย่างเหนื่อยเลยครับ เพราะว่าตำเองไม่มีเครื่องบดครับ <laughs> ก็เป็นธรรมดา การตำเครื่องแกงแบบนี้ตำหยาบๆพอให้มันพอหอมๆมีกลิ่นเครื่องแกงหอมมากครับอ่าแต่ว่าเราต้องใส่น้ำล้างครกไปด้วย มันจะได้เป็นน้ำที่ขลุกขลิกขลุกขลิกในกระบอกไม้ไผ่ของเราอ่าเดี๋ยวเราไปใส่ไม้ไผ่ คือเราเตรียมไก่แล้วก็เครื่องแกงไว้แล้ว คนแล้วก็หมักไว้ แล้วคราวนี้เราจะไปเตรียมที่นั่ง แล้วก็เครื่องต่างๆนะใส่อันนี้ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูด แล้วก็ใบกะเพรา ใบกะเพราก็ต้องใส่นะ ถึงแม้กระทั่งว่าในเครื่องแกงของเรามีไอ้ดอกกะเพราแล้วก็ช่างนะ เตรียมสถานที่ครับ ไปลงในป่าเลย ห่างไกลผู้คนสักหน่อยนึง เราวันนี้จะหลามไก่นะครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องก่อไฟครับ <laughs> หาฟืนไว้ก่อนทำที่ย่างนะครับอ่าเรียบร้อย เราก็ใช้มีดเรานั่นแหละ ทดสอบไปอ่าเห็นไหม ผมมีโอกาสได้ใช้มีดแล้ว
พายเรือไปบ้านผมแล้วครับ
<laughs> ระหว่างรอมีคนพายเรือมาดูด้วย <laughs> อ้าว เต็มที่แล้วก่อไฟติดเสร็จเรียบร้อย ทีนี้มาเอาไก่ใส่กระบอกไม้ไผ่กัน โอ้โห ผมเตรียมเต็มที่แล้วนะ อ่า เรียบร้อย วันนี้เราจะกินหลามไก่แบบชาวบ้านแบบในริมคลองนะครับ เพราะว่าบ้านผมติดแม่น้ำป่าสักครับ อ่า ได้กระบอกไม้ไผ่เสร็จแล้วก็ยัดเข้าไปเลย มันอาจจะยัดยากหน่อย แต่ว่าผมบอกได้เลยว่าเวลาทำเสร็จแล้วเนี่ย ย่างหลามออกมา น้ำไม้ไผ่มันผสมกับเนื้อไก่บ้าง กับเครื่อง เครื่องสมุนไพรอะไรของเราที่เราใส่ เครื่องแกงล่ะครับ อ่า ทีนี้ ทีนี้มันจะหอมกลิ่นละมุนแบบ โอ้โห แน่นอนจริงๆ มันหอมแบบน่ากินนะครับ หอมน้ำ น้ำไม้ไผ่ น้ำไม้ไผ่มันก็จะออกมาคนปนกับไอ้เนื้อไก่ของเรา การสุกของมันก็ค่อยๆระอุไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเอากระหล่ำปิดนะ แล้วก็เอาใบตองใส่ แล้วก็ไปย่างไฟครับ ชุดนี้ผมทำได้สามกระบอกครับ อ่า ย่างไฟไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆครับ กระบอกเดือดปุดๆๆๆ เทใส่กระ เทใส่ไอ้กระชามแล้ว โอ้โห ยัดไปแล้ว จอนบุ้งกินไปเลย โอ้โห อย่างอร่อย จอนบุ้งบอก โอ้โห อันนี้ดู ดูผมบ้าง ดูผมบ้าง ผมซัดเลย โอ้โห เยี่ยมครับ เยี่ยม <laughs> พูดใน พูด พูดมากไม่ได้ เพราะว่ามันร้อน <laughs> ดู ตอนนี้หน้าตาเหมือนกับ กับยูทูบเบอร์เลยนะครับ อ่า เราเปลี่ยนจากการทำมีดมาเป็นการนำเสนอเรื่องการทำอาหารแล้วครับ อ่า อร่อยมาก โอ้โห สุดยอดร้อน ไม่ใช่อะไรหรอก มันร้อน <laughs>